สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่เต็นท์รถทรงพลรวมยนต์สาขาหนองเสือนะคะ ศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ วันนี้นะคะเราจะพามาชมตัวรถเข้าใหม่นะคะ เป็นเจ้าคันนี้เลยค่ะ เป็นโตโยต้าวีโก้แชมป์นะคะ ปี 2012 คันนี้เลย อยากจะบอกว่ารถสวยมากนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ คุณลูกค้าจะได้เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะสำหรับคันนี้เครื่องเดิมอะไรเดิม หมดคัสซีเดิม ทั้งหมดนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ มาค่ะ เรามาดูด้านตัวรถกันเลย ด้านหน้าของตัวรถของโตโยต้านะคะ ก็จะเป็นแบบรังผึ้งแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า สัญลักษณ์โตโยต้านะคะ ก็จะเป็นโครเมียมนะคะ ตรงกระจังหน้าก็จะเป็นโครเมียมหมดเลยนะคะ คุณลูกค้า ไฟนะคะจะเป็นแบบนี้นี่นะคะ แล้วก็จะมีไฟตัดหมอกให้คุณลูกค้าด้วยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้เป็นโตโยต้าวีโก้ แชมป์นะคะ เครื่องยนต์ 2.5 นะคะสำหรับคันนี้ VN Turbo นะคะ นี่นะคะแม็กยางนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สัญลักษณ์ไฮลักซ์ อยู่ด้านข้างของตัวรถนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะของด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นตรงกระจกมองข้างนะคะ คุณลูกค้า นี่ค่ะ รถเป็นสีดำนะคะ สีดำเลย สีดำออกเงาเงาเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับคันนี้รถสวยมากนะ มาค่ะเรามาดูด้านหลังของตัวรถกันบ้าง ด้านหลังของตัวรถนะคะ คุณลูกค้าจะมีกันชนให้คุณลูกค้าด้วยนะคะ มือเปิดด้านหลังนะคะ ก็จะเป็นโครเมียม คันนี้จะเป็นตัว G นะคะ เป็น Vigo Champ Hilux Vigo Champ นะคะ นี่นะคะก็จะมีแม็กไลเนอร์มาให้คุณลูกค้าด้วย รถสวยมากนะคะสำหรับสาวก วีโก้แชมป์บอกเลยคันนี้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจนะคะ สามารถเต็นท์เรานะคะ สามารถออกรถกับเรานะคะ ได้ทุกอาชีพเลยไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ ก็สามารถซื้อรถกับเต็นท์เราได้ค่ะ มาค่ะเรามาดูด้านภายในตัวรถกันบ้าง ด้านภายในตัวรถนะคะ คุณลูกค้าด้านในของตัวรถนะคะ จะเป็นสีครีมแล้วก็สีเทานะคะคันนี้จะเป็น smart cab cab เปิดได้นะคะ คุณลูกค้าที่สำคัญไมล์วิ่งน้อยนะคะสำหรับคันนี้ นี่นะ สามารถเปิด cab ได้นี่เรามาดูด้านในตัวรถ ตรงกระจก มองข้างนะคะ ก็จะเป็นรูปแบบนี้ของเขาเนาะ แล้วก็จะเป็นด้านในนะคะ ก็จะเป็น 5 เกียร์ จะมีที่วางแก้วเบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะคะ รอบคันคอนโซลนะคะ จะเป็นสีเทานะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีครีมนะคะสำหรับคันนี้ รถสวยมากนะคะ เอกสารนะคะไม่ยากนะคะ ตอนนี้นะคะเต็นท์เรานะคะ มีโปรโมชั่นนะคะขับฟรี 45 วันนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทุกๆอาชีพนะคะ สามารถออกรถกับเราได้นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไร รับเหมาก่อสร้างหรือว่า รับเหมาก่อสร้างแล้วก็มี มีรับเหมาก่อสร้างแล้วก็เกษตรกรหรือว่าเลี้ยงวัวเลี้ยงแพะนะคะ เบื้องต้นใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวก็สามารถซื้อรถกับเต็นท์เราได้แล้วค่ะ มาค่ะเรามาทวน คันนี้กันนะคะ คันนี้นะคะเป็น โตโยต้าวีโก้แชมป์นะคะ วีโก้แชมป์ปี 2012 นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 355,000 บาทค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้นะคะ หรือว่าเซลมินนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็พามาอัปเดตสต็อกตัวรถ กันไว้นะคะ หากลูกค้าท่านใดก็สนใจก็โทรมาสอบถามได้นะคะ ที่เบอร์ 0984189546 เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ